อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม พาอาอีเข้านอน อีกหนึ่งวัน หลบนะ ลูกรักหลานรัก ดูดิมาจองที่อาอีเลย เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อน อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ยิ้มหน่อย เมื่อเธอยิ้มยิ้มมาให้ฉัน ดังสวรรค์สีทองส่องใจ ว่ายามเธอยิ้มช่างมีความหมาย จริงใจไม่คล้ายยามเธอยิ้มมาหลบนะ ขาอาอีทับ <laughs> one two three โอ้ยหนูไม่หลบอ่ะ ยากก็โยน โดนนะสิ อุ๊ย โอ้ ค่ำคืนฉันยืนเดียวดาย กอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว ท้องฟ้ามีเดือนกับดาว ติดตามตัวเขาทุกราตรีกาล เป็นทอทหารอดทน เป็นทอทหารอดทน หากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย กี่คนจะมาเข้าใจ ถ้าเขาไม่ได้เป็นทอทหารอดทน แสนดี ก็ต้องทน ทุกคนก็ต้องทนเหมือนกัน ส่งรักเติมกำลังใจนะนั่น ทุกทุกวัน เป็นทอทหาร ที่อดทนสู้มา2 ปีแล้วนะ2 ปีกว่า เราคว้ามาได้บ้าง แต่ยังไม่ได้เท่าไหร่ ตอนนี้ไปขอคว้าได้ ตลอดเลยนะจ๊ะ AI Facebook ส่ง ปัจจัยให้ไหลหน่อยสิจ๊ะ2 ปีละ2 ปีแสนดีขอ เป็นทอทหารอดทน ถ้าเป็นทหารก็อดทนมากเลยนะ นี่2 ปีกว่า โปรดนำสนัญญาออกสู่สายตาทั่วทุกมุมโลกได้ไหม สนัญญาหรือแสนดีนี่ส่งไป จะได้ปัจจัยบ้าง ก็ยังดีนะจ๊ะ อดทนมากเลย รักคุณ Facebook และ AI และพี่น้องของเรา
แล้ว ไม่รู้เรื่อง ฉันนั่งอยู่ข้างนอก